ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้Xiao Zhan's Station นะคะ ก็นำทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์ของ Dove นะทุกคนช็อกโกแลต Dove นะคะที่พี่สุจานได้มาไลฟ์ในเมื่อเย็นนี้นะคะทุกคนวันที่ 22 กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบางช่วงบางตอนนะคะที่อยู่ในไลฟ์นะคะทุกคน พี่สุจานน่ารักมากๆเลยนะคะ มีการ dip ช็อกโกแลตด้วยนะคะ หวานกว่าช็อกโกแลตก็พี่สุจานนี่แหละ น่ารักสุดๆ มีการเปิดโดมนะคะ นั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเองอยู่ในนี้นะคะทุกคน น่ากินมากๆเลยนะคะ แอดเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะทุกคน ว้าว โฆษกแบรนด์น่ารักสุดๆเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะออกมาไลฟ์ไหนหรือว่างานอะไรนะคะ ก็น่ารักสะกดใจท่านผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะทุกคนว่าไหม เราละหลงรักพี่เขาไม่ไหวเลย ช่วงนี้ก็ยิ่งมี งานโฆษณานะคะ ออกมาไลฟ์แทบทุกวันเลยนะคะ มีงานออกมาทุกวันเลย สุดยอดนะคะ สุดยอด แล้วก็มาถึงอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องใช้ฝีมือนะคะ พี่เสจานก็เก่งอยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องการ drawing การวาดภาพการ painting อะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าพี่จบสายศิลปะมานะคะ โมเดิร์นด้วยนะคะทุกคน ก็เข้าทางพี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นการเหมือนใช้ช็อกโกแลต ใช้สีระบายนะคะทุกคน ใช้ช็อกโกแลตระบายเป็น รูปนะคะ น่าจะเป็นโลโก้ของ Dove นะคะทุกคน ดูเพลินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คนอะไรทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งน่ารักนะคะ แสดงก็เก่ง งานศิลปะก็เก่ง ทำเก่งแทบทุกเรื่องเลยนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คนคนหนึ่งที่แบบว่าหน้าตาดีแล้วยังจะมีความสามารถอีกรอบด้านเลยนะคะ ร้องเพลงก็เก่ง แสดงเก่ง ทำงานเก่ง วาดรูปก็ยังเก่งอีก ทำงานโฆษณาก็ยังเจ๋งอีกนะคะ แม้กระทั่งการถ่ายรูปที่เป็นอาชีพเดิมที่ก่อนที่พี่จะมาเข้าวงการบันเทิงนะคะทุกคน โอ้ สุดยอดมากๆเลย ยิ่งทำให้เราหลงรักพี่ขึ้นทุกวันทุกวันเลยทุกคน เอาแล้วสวยแล้วเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างช็อกโกแลตเลยนะคะเป็นน่าจะเป็นรูปสามมิตินะคะทุกคน ดู สวยงามนะคะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรูปสามมิติของช็อกโกแลต Dove นั่นเอง น่ารักดีค่ะ สวยมากเลยนะคะทุกคนเก่งๆมากๆเลยนะคะใช้สีลงสีได้อย่าง น่าทึ่งเลยนะคะทุกคน ก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะอันนี้ก็จะมาล่ำลาเพื่อนๆแล้วนะคะคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงพี่เซียวจ้านนะคะไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะวันนี้ก็ชมความหล่อของพี่ไปนะคะยาวๆเลยนะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะขอให้มีความสุขนะคะนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ